โกพุทโธเท่า ตนตัวเฮา มาฮอดที่ โอ้ โมนี้มาฮอดสารสวรรค์โพนเพิ่นแต่งมา โอ้ นาข้ามาถึงธรรม มันสิงามเนาะเจ้ากู สิอยู่ดอกบ่ได้ ให้เชิญพรอย่าสุนัน ทางบาดาลดอกภาคใต้ พื้นแผ่นปาทพี ธรณีให้เงียบเงียกองทางให้พื้นกว้าง ตาตาดอกแก้นทานผู้บันเจ้า ให้คอยมา ผู้บ้านเจ้า ให้คอยมาโอ้ ยโอ้ เด้อ เอาบัวทองเอ้ยขึ้นมาเด้อบาทนี้นาคีนาคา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  เอาเด้อขึ้นมาเฮ็ดมาสร้างเด้อบาทนี้เชิญเด้อ
ศูนย์สี่หกนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะครับ
พระอาจารย์สร้างรูปแบบนี้เหรอครับพระอาจารย์
ฮะ
รูปแบบแบบนี้เหรอครับ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
แบบกอก
ชื่อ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 แม่ย่าชื่อเต็มเต็มว่าไงครับ
บัวทองนาคี
แม่ย่าอ่าแม่อ่าแม่ย่าบัวทองนาคีนาคราช
ใช่
นาคีนาคีครับ
ใช่
อ๋อครับผม
นาคานาคี
นาคานาคีนะครับ
แม่แม่ของเพื่อนชื่อรัตนาวดี
อ๋อแม่แม่ของแม่ย่าบัวทองคือรัตนาวดีอ๋อ
พ่อพ่อคือศรีปู่ศรีสตะ
อ๋อ
ลูกสาวปู่ศรีสตะ
อันนี้ก็คือลูกสาวปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับผม อันนี้จะเป็น
โทรศัพท์อาจารย์อยู่กับใครครับ